อ่าครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาใจสายฮินดูบราซิลจักหน่อยพี่น้อง นะครับ นะครับเบิ้งบรามันเบิ้งลูกผสมลูกกระทบมาหลายมื้อนี้เอาบราซิลเพียวๆนะครับหลายท่านกำลังหางัวฮินดูบราซิลไปเลี้ยง นะครับกระแสฮินดูบราซิลประเทศเพื่อนบ้านเฮาถือว่าแรงนะครับผมแล้วก็หลายท่านก็สอบถามมาหลาย อยากได้สีแดงๆจัดๆนะครับผมบดๆคลิปหูจัดๆจังสี่นะครับ ผมมาเห็นแล้วครับพี่น้องอยู่ข้างบึงเกลือเสลภูมินะครับงัวของคุณพ่อเพิ่น นะครับคุณพ่อชื่อว่าไงก็พ่อ
ผมชื่อสมควรศรีสุโภครับ
อ้าวพ่อสมควรศรีสุโพ นะครับมีงัวฮินดูบราซิลแม่ลูกนะครับ เอาแม่ลูกนะครับผม อยากเปิดราคาให้พี่น้องฟังผมก็เลยว่าเอานะครับมี เอฟ ซี ได้ช่องผมมาฮินดูบราซิลกับหลายคนอยู่นะครับผมผู้อนุรักษ์ ผู้เลี้ยงนะผู้พัฒนาสายฮินดูกับหลายนะครับบ่มันว่ามีแต่ลูกผสมมีแต่บรามันนะครับฮินดูบราซิลที่เพิ่นยังเลี้ยงอยู่กับมีโดยเฉพาะใหญ่ๆจังซี่นะครับผม สูงนะครับแม่นี่นะครับสูงเป็นงัวสาวบ่พ่อ
เป็นงัวสาวครับผม
เป็นงัวสาวนะครับ เคยมีลูกแม่ตัวไป
ยังครับผม
อ่าบ้านได้ผสมพร้อม
ท่านได้ผสมพร้อมครับ
เอา นะครับแม่สาว
แต่ว่า การ
อ่าแม่สาวสดๆนะครับแม่สาวสดอายุฮอด
รอบอาการอยู่แหละครับผม อายุกันประมาณสองปี
สองปีได้เนาะพ่อเนาะนะครับลูกพ่อใดก็ครับเนี่ย
น้อย ไอ้ของไอ้ไอ้แดงกาฬสินธุ์ครับผม
อ่าลูกสาวแดงกาฬสินธุ์นะครับส่วนสูงอยู่ ร้อยหกสิบเนาะพ่อ
ครับก็คือสิ
หกสิบบวกแน่นอนนะครับ
ขึ้นอยู่
อ่าหกสิบบวกแน่นอนหูกะแล้วเล่า สี่สิบห้าเส้นบวกนะครับเกือบห้าสิบแต่ว่าเบิ้งคลิปเบิ้งใบมันจังหน่อยนะครับเชื่องดีนะครับ คลิปเบิ้งใบจังหน่อยเบิ้งรอบๆตัวครับพี่น้อง นะครับ เชื่องดีน้องว่าคุณพ่อนี่
ครับเสียงดีบ่
เอาเชื่องดีนะครับ
บ่มีตำหนิ
อ่าบ่มีตำหนิครับพี่น้องร้อยหกสิบบวกอยู่นะครับเอา
แต่
ยางเบิ้งก็ได้เร็ว ไปไปยางให้เบิ้งก็ได้ นะครับ เอาบ่มีตำหนิยังเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาประกันให้ยางให้เบิ้งแล้วนะครับผมบ่ทกบ่ถอน นะครับหลายไปไหนพ่อคันคุณพ่อเปิดแม่สาวตัวนี้ห้าพี่น้องจะเอาไปต่อ
เปิดอยู่ ก็สมควรแหละครับแปดเอ้ยเจ็ดสิบนี่
อ่าเปิดไว้เจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นนะครับแม่สาวตัวนี้ นะครับเปิดไว้เจ็ดหมื่น
แต่บ่อยากเอาเกิน
นะครับ ราคาห้องยังต่อได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขันไผ่มักอีหลีกับมาต่อนะครับ
ข้าวห้อง ต่อได้
นะครับเพื่อนว่า อ่าขันเลี้ยงให้อ้วนก็นี่ก็สิเต็มตาก็นี่เนาะ
ครับ
คุณพ่อเราเลี้ยงควายนํครับควายเรามีก็เป็นสิบตัวพี่น้อง
อันนี้มัน
เรามีงัวอีกนะครับผมนะครับ
ค่อยหลาย
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวบ่ไหวเด้อพี่น้องนะครับเมื่อยนะครับเพิ่นก็เลยว่าไผ มีแห้งเลี้ยงดูแลดีๆมาเอาน้ำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยงให้งามๆเนี่ยนะครับพี่น้องเพิ่นว่าควายเพิ่นก็สิบตัวแล้ว นะครับ เห็นมาทายควายของคุณพ่อเพิ่นแล้วก็เลยว่าเอามีงัวฮินดู ก็เลยมาเปิดราคาให้พี่น้อง ฟังจักหน่อยนะครับอันนี้เป็นแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นแม่เพิ่นนะครับ ตัวนี้ เห็นว่าลูกเพิ่นเป็นลำปีตายช่วงนั้นมาหันมาพอ
ครับผมลูก
อ่า
เพิ่งเสียไปบางเดือนที่แล้วนะครับผม
อืม เอานะครับลูกตัวที่ไหนล่ะครับที่ตาย
ตัวที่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 สองครับ
เอานะครับลูกตัวที่สองนะครับเป็นลำปีตายไปตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่เนาะ ผสมพอใดตอนนั้น
ตอนนั้นผสมไอ้ นี่อย่างวะบัก
งัวหูบ่ฮือฮืองัวบรามัน
หมูสันดิไอ้
อ๋อ
อย่างละพวกเอฟเคนี่อย่างละวะ
อ๋อ เค เอฟ บ่
เค เอฟ นี่ล่ะ
อ่าผสมหูสั่นนะครับผมอันนี้กับบ้านได้บ้านได้คืนอีกเนาะพ่อเนาะ
มาตั้งขึ้นอีก
อ่าบ้านได้ผสมอีกนะบ้านได้เป็นสัตว์นะครับเอาขันขันท้องอีกก็จะประมาณ
แข้งขาหูดำตาดำ
โอ้อันนี้ครบ
ครบจุดโกด
ครบชุดครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ร้อยหกสิบห้าได้ครับพี่น้องเอายางก็ได้เร็ว ไปเร็วยางยางเร็ว ไป เอาให้ยางให้เบิ้งจังหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอา เบิ้ง นะครับ สำหรับผู้มักแม่ใหญ่ๆสูงๆครับพี่น้องสายฮิตดูบาซินบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอ้คักเดียว ถือว่าขันแม่นสมัยตะกี้นี่ สมัยฮินดูบราซิลดังๆพี่น้องกระแสบานเท่างานประกวดแต่ละงานนี่ผมว่า คนนี่หลายแห้งนะครับผมครับผู้ใดเคยไปงานประกวดฮินดูบราซิลสายเก่ารู้กันดีนะครับ ตะกี้นี่ผมเป็นแสนบ่พ่อตะกี้
แมนครับ
แสนขึ้นพุ่นละพ่อนะครับ
ขึ้นบุญแล้วครับ
เอานะครับหลายไปไหนไปที่นี่แม่นี่
แม่นี่ก็นี่ก็สิบ่เอาหลายดอกเอาซ้ำตัวลูกมันนี่ละ
เอาซ้ำลูกนี่เจ็ดหมื่นเนาะ
ครับ
อ่ามาเอาไปผสมเอาบ่ทันได้บ่ทันได้ผสมนะพ่อเนาะ
ว่าท่านจะผสม
อ่าบ่ทันได้ผสมเด้อครับพี่น้องนะครับผมลูก
ตาดำหูดำขาดำบัด
เอาเครื่องดำนะครับ เอาโบดนะครับงัวขาดน้ำเลี้ยงขันเลี้ยงดีๆเนี่ยนี่สูงใหญ่งามเลย นะครับผมพี่น้องว่าอยากได้น้ำเพิ่นติดต่อจังใดนะครับเบอร์โทรนะครับเอาเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรให้นะครับผมคุณพ่อเพิ่นจำเบอร์โทรไว้ได้จดมาให้ผมนะครับเบอร์โทรของคุณพ่อเพิ่นก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ห้านะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ห้านะครับคุณพ่อซื้อวางได้ก็ครับ
สมควรครับผม
พอสมควรนะครับผมบ้าน ได้ก็พ่อ
เครื่องก็อยู่นี่นะครับเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า
อ่าเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า
ของไฟฟ้าอยู่นี่แหละครับ
นะครับผม เอาอยู่ใกล้ๆบ้านน้ำจันน้อยตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัด
บ้านมันจันน้อยนี่
ร้อยเอ็ดครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงเอาหันหน้าไปทางพี่นะลูกเร็วเร็ว <laughs> เบิ่งครับพี่น้องมักใหญ่ๆนะครับคิดดูบาซินบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับขอของคุณพ่อเพิ่นสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนี้นะครับผมสวัสดีครับขันถึกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องนะครับผมให้ นะครับมีกำลังใจพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเอาใจทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับบาวาที่นะครับบ่ได้ ว่าเอาตัวนั้นตัวนี้นะครับผม ขอให้เป็นวงการวงการครับผมทุ่มเทเต็มที่ให้นะครับจึงได้กับฝากกำลังใจให้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ